กวางเยอะแยะไปหมด ตัวไหนตัวจริงกันล่ะทีนี้ เราต้องล่ากวางให้ถูกตัว ไม่งั้นเนี่ยมันจะมาเขกหัวเรา มาช่วยกันหาตัวจริงให้เจอกับต่อตอร์ปิโดด้วยครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมเป็นนายอำเภอ ผมได้ข่าวว่าเจ้า 99 ไนท์เนี่ยมันระบาดไปทั่วเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมาทำลายกวางให้ทุกคนดูนะครับ โดยการใช้ปืนนี่แหละ ปกติเราจะยิงกวางไม่ได้ใช่ไหมแต่อันนี้กวางเยอะไปหมดเลย
เหมือนแกแค้นอะเหมือนแค้นส่วนตัว
แน่จริงก็หาให้เจอชี้
แต่ 99 ไนท์ทำไมมีหมีหลายตัว
99นายก็ต้องมีหมีหรือเปล่า
โอเค เราต้องหาให้เจอนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาทำภารกิจแล้วเราแบบพลาดได้มา หาตัวแปลกๆก่อน กวางตาแดง
จะทำได้ไหมทำได้อะเปล่า
เดี๋ยวนะ มีทั้งกวางตาแดงแล้วก็กวางตาขาวแบบ2ตัวเลยเหรอ
มีทำภารกิจแป๊บ
นี่ตัวนี้แน่เลย
นี่ไง
กวางตัวนี้แน่เลย กวางตัวนี้แน่เลยกำ
นี่ไงมีทำภารกิจก่อน
ใช่เปล่าใช่เปล่า
ลังปล้นเงินเยอะ นี่ไม่ใช
ว้า
่
ยิงไม่โด
ยิงไม่โดนวาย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 
น
เฮ้ยห้องนั้นห้องนั้นห้องนั้น
นี่ไง
กวางตัวนี้กำลังเดินออกมาแหมเนียนนะกวางตัวนี้เนียนเนาะเนียนนะ
เนียนนะเนียนนะ
เอา
อะไรผิดอาจจะยังนะ
โอเคเราไม่เล็งกวางแล้วเรามาเล็งเจ้าหมีกันดีกว่าทุกคนนี่
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่ไงหมีทำภารกิจแป๊บ
จะเปลี่ยนเป้างี้เลยเหรอ
เดินแปลกๆใช่ปะ
หมีทำภารกิจก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนเราเห็นมันมีออร่าบางอย่าง
อ๋อแล้วอะไรหรอ
ดีป่ะกวางตาแดงแหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ตรงนั้น
เอ้ยเนียนเลยนะ
แหม
ไม่ใช่
แหม
ใช่
แหม
เนี่ยเอาไปหนึ่งที
เอาไปหนึ่งทีแหม
หมีทำภารกิจก่อ
ป้งนี่เขกป้ง
น
<laughs> ไปแล้ว
อุ๊ย
นี่ไง
เดี๋ยวกวางมาตี
เขกป้ง
ก
เขกป้ง
วางมาตีได้ด้วยเหรอ
นี่เขกป้งไปแล้วไปแล้วไป
นี่ไงรู้จัก
มัน
แล้วไปแล้วไป
เป้า
ตบอย่างนี้เหรอ
แล้ว
มันเงกปุ๊บปุ๊บจำไว้ให้ดี
ดีแน่
เอามังเงกไปกิน
อ่ะ อย่างนี้เราก็เหลือเจ้าหมีตัวเดียวอ่ะดิใช่ไหม
ไม่นะเหลือฉันตัวเดียวไม่ได้นะอ้าวแล้วพวกกันมันไปไหนหมดไอ้พวกกวางทั้งหลายเนี่ยฮะ
มังเทง ฉันไปเขกป้งมันทีนึง
ไหนแกอยู่ไหนเจ้าหมีแกอยู่ไหนแก
สู้ๆแกทำได้หมี
ฮะ ฉันอยู่ในร้านพิซซ่า
ร้านพิซซ่าใช่ปะนี่ทุกคน
ถูกต้องร้านพิซซ่าเห็นยัง
ร้านพิซซ่าแต่ทำไมไม่เห็นเจ้าหมีเลยอ่ะ
ฉันกำลังกินพิซซ่าอยู่
โอ้ไม่ใช่แล้วมั่วแล้วเดี๋ยวนะ
จริงๆฉันไม่ได้หลอกเลยเนี่ยฉันอยู่ในร้านพิซซ่า
ถ้ามันกินพิซซ่ามันก็ต้องเห็นร้านพิซซ่าใช่ไหมโอ้นี่ไงนี่ไง
ถูกต้อง เจอตรงไหน
เดี๋ยววิ่งอยู่นะมันอ่ะวิ่งตุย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 อยู่นะมันอ่ะ
เนี่ยมันจะมากินพิซซ่าแต่ทำไมมันกินน้ำเปล่าหิวน้ำเหรอ
นี่ฉันกินพิซซ่าอยู
ไป่ซะ
เรียบร้อยเอ้าถูกตัวด้วย
เฮ้ยถูกตัวด้วย
โหอะไรอ่ะ
<laughs> เป็นไงโอ้โหเรารับของรางวัลก่อนนะครับวันนี้นี่ไม่ได้เล่นนานเลยแบบนี้ มาฉันให้พวกแกแก้ตัวดูซิว่าพวกแกเนี่ยจะหลบได้ไหม
แก้หน้าก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวก็โดนเขกโป้งอีกหรอก
กวางมาเขกฉันซิฉันอยากโดนเขกจังเลยเจ้ากวาง
อ๋อได้เลยเดี๋ยวโดนแน่เดี๋ยวรอก่อน
ถ้ากวางไม่เขกหมีเขกได้เปล่า
นี่ครับ
หมีเขกได้กด F มาหมีโป้งเดียว
เราสามารถมาระบายได้ในแมปนี้เลยใครที่ไม่ชอบเจ้ากวางเนี่ยมา
เหมือนแกแค้นอ่ะ
เราต้องมาสังเกตนะครับว่าตัวไหนทำภารกิจอยู่แล้วมันขึ้นตัวนี้มันมาดูตรงนี้นะครับโอ้เดียนซะด้วยโอ้โห ถ้าใครมายืนแล้วไม่กอดอกเนี่ยคือผิดตัวแล้วอ้าวอะไรอะ
เฮ้
อะไรอะ
ยเห็นแล้วเมื่อกี้ทำไร
อะไรอะ
ทำไรทำไรทำไรเอาเงี้ย
อะไรอะอะไรอะ
เขกมั่วเขกมั่วไม่โดนหวายเรียบร้อย
อะไรล่ะอะไรล่ะ
นี่
จะมาเคกหัวฉัน อุ๊ย โอ๊ย ฉันเห็นออร่าแกเคกฉันอยู่เห็นออร่าอยู่อย่ามาเนียน ฉันก็วิ่งได้อย่ามา ไปไหนนี่ไปไหนนี่ฉันจะไม่คิวแกฉันจะให้ตานี้แกชนะถ้าแกหายอีกตัวหนึ่งให้ฉันอะ
เดี๋ยวฉันหาให้แป๊บหนึ่งได้เลยค่ะลูกพี่นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่
เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว
ตัวไหน
มันอยู่นี่พี่
ไหนไหนไหน
มันเนียนอยู่มันเนียนอยู่นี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 ่
พาไป ไหนตัวจริงอยู่ไหนกวางตัวจริงอยู่ไหน
นี่นี่ตัวนี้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 ตัวนั้นแหละ
นี่ไงล่ะ
แน่
ไอ้ไม่ใช่หรอเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวเอาดีๆ
นะแป๊บนึงเดี๋ยวหา
เดี๋ยว
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยมันไม่มีตัวไหนทำอย่างนี้แล้วพี่ต่อ
ไม่ใช่แล้ว
ไป
แกตาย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 
ไป
แกตาย แกตาย
เรียบร้อยวิ่งแล้ววิ่งแล้วว้าวกระเด็นไปแล้ว
แกตาย แกตาย ตายไปซะโทษฐานบอกผิดตัว
บอกมั่ว
บอกมั่วงั้นก็เหลือตัวสุดท้ายอะดิ
ใช่หาเจอดิแน่จริงอ่ะ
ใช่
อะตาขาวไม่ใช่งั้นก็ตาแดง
นี่
เฮ้ย เฮ้ยตาขาวนี่หว่า
ไปแล้ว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 อ้าวเฮ้ยทางตันเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเนียนเนียนเดินเนียนเนียนหน้าเราเดิน
เนียนมากมั้งเนียนมากมั้งโอ้ย โอ้ย
ไปแล้ว
โอ้ย
ไปเร็ว
ไปแล้ว4 คูณ 100 เมตรกวางเห็นเปล่าไม่ใช่ชายกวาง
นี่แน่ อุ้ยเดี๋ยวลากเก้าอี้ด้วยอ่ะเรียบร้อยนะครับผมเป็นฝ่ายชนะวู้ฮู้เย้ โหฉันชนะบ่อยแล้วอ่ะ
โอ้โห
นั้นตาต่อไปเดี๋ยวให้คนอื่นเป็นไปล่ะ
ได้เดี๋ยวฉันเป็นคนแอบบ้างมาครับตอนนี้ผมเป็นผู้แอบนะครับผู้ทำตัวเนียนๆเฮ้ยครู
เนียน
เนียน
บอดี
มากมั้ง
มากเลยนะเนี่ยพี่หลนเป็นเหรอเจ้าต่อ
เป็น ใช่ใช่พี่ล้นเป็นนายอำเภออ่ะ
อยู่ไหนกันนะ
อยู่ข้างล่าง
เอ๊ะอันนี้เราทำอะไรตีอะไรอยู่เนี่ยเนี่ยเอ้ยตีอะไรอยู่
เฮ้ยเจ้าต่ออย่าตีอย่างนั้นดิ
ตีอะไรอยู่อันนี้ใช่ปะเนี่ยอันนี้ใช่ปะเนี่ย
ไม่นะอย่า
นี่อะไรอย่า
อะไรอ่ะ
แอก
อะไรอ่ะอุ๊ย
วายยิงลมคมกิบ ไปใครทำ quest ใครทำ quest ใครทำ quest
ใครทำ quest อ่ะ
เอียงเนา อยู่ใส
เจ้าต่อทำ quest เหรอ
ไอ้เดี๋ยวเห็นออร่าขึ้นไอ้
ออร่าใคร
อะไร
ใครมีออร่า
ออร่าได้เลยวิ่งแกล้งพูดเมื่อกี้วิ่งเลยไป
อะไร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 แกถามฉัน
ไหน อะไร
ออ
อีกแล้ว
เล่าอะไรเล่าอะไรเล่า
ร่าขึ้นออร่าขึ้นออร่าขึ้น
แกถามฉันอีกแล้วเนี่ยฉันเล่นน้อยคอยนานอีกแล้วเนี่ย
เล่นน้อยคอยนาน
ไอ้บ้าไอ้บ้า
ชอบใจ
แกนี่เล่นน้อยคอยนาน
ไว้รอบต่อไปฉันจะแก้แค้นแก
เดี๋ยวถ้าต่ออยู่ไหนเอ้ยเห็นหมีวิ่งหมีวิ่งหมีวิ่งหมีหมีหมีไปไหนหมีหมีหมีไปไหนเมื่อกี้วิ่งไปไหนแล้วไปไหน
หมี หนีไปหมีหนีไปหนีไป
ไปไหนนี่เอ็ดเมื่อกี้มันจุกมันจุกเมื่อกี้หมีมันจุกมันจุกไปไหนวะเดี๋ยวไม่ได้ละไม่ได้ละ
เฮ้ย ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วทุกคนครึ่งทางแล้ว
ใช้ครึ่งทางแล้วมาส่งเธอได้แค่ครึ่งทาง
เดี๋ยวอันนั้นเพลงเหรอ
คิดดูเลยน
อันนั้นอะไรขอบฟ้า
ี่เลย อันนี้ไม่ใช่ขอบฟ้าเนี่ยขอบเหวบอกเลย
กาตกลงไปแล้วมองเลย
เฮ้ยทุกคน บอดี้มันอยู่ชั้นบน
บอดี้อยู่ชั้นบนเหรอแล้ว
อยู่ไหน
เจ้าต่อแกไปทำข้างล่างดิเห็นยัง
เนียนจังเลยเอ้ายิงผิด
ว้ายมันยิงผิดมันยิงผิดได
แกไม่โด
เอาละ
น้
เหลือชีวิตเดียวละเริ่มเสียวสันหลัง
โดนไว้
ว้าย
แวบๆละ
ยิงไม่โดน
จังหวะนั้นยิงหมีไม่ทันนะวิ่งเร็วจังเลย
แล้วจะดีหมีทำไมวิ่งเร็วจังเลย
อีก15วิทุกคนเร็วๆ
เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย
15 วิ
มันอยู่ไหนเดี๋ยว
แกต้องรอดแน่นอนเจ้าต่อเชื่อฉัน
เอาแกนี่ตายแล้วเหรอ
อยู่ไหน ไอ้ตัวนี้มัน
ฉันจะโดนคนแรกได้ไงสมน้ำหน้าเย้
เย้ เรารอดแล้ว
เย้
ว้ายว้ายว้าย
ภารกิจรอดแล้วเหยียบดามันเหยียบดามัน
โอ้โห โอ้โห พอแพ้หน่อยมันถมถุยเลยวะ
ว้าย
ว้ายว้ายนี่ไงหมีผิวบอกเล
ชนะฉันอีวายวายนี่บังอาจกำจัดฉันวายวายวาย
ย เด
นี่มันนกฮูกใส่วิก <laughs> มีที่ไหน
นกคู่แก่ไงนกคู่ผู้หญิงไงเคยรู้จักเปล่าฮะ
<laughs> นี่ ทุกคนแล้วนกฮูกมันตัวแค่นี้จริงๆเหรอในเกมมันไม่ใช่ดิ แล้วนกฮูกอะไรถือไม้เบสบอล <laughs> ไม่ใช่ละ แกปะเนี่ย
นกคู่ไม้เบสบอล
อุ๊ยเดี๋ยวใครวิ่งเมื่อกี้เจ้าหมีเหรอนี่ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ยเจ้าตัวดีฮะ
ตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละ
นี่แหละเป็นไง
ไอ้บ้าทำไมแกไม่ไปตีตัวอื่น
บอดี้ใช่ไหมเนี่ยตีอยู่เนี่ยฮะ โอ้โห
น่าจะใช่หรือเปล่า
แล้วทำเป็นปิดไมค์ด้วยนะ
โขกอะไรโขกน้ำพริกเหรอ
มันทำปิดไมค์ด้วยนะ
เขกปง
จังเกมมิ่งจริงจังเกมมิ่งต้องปิดไมค์เล่นเดี๋ยวหลุด
จริงจังอ่ะ ต้องปิดไมค์เล่นตลอด
โอ้ยไอ้นี่ยาย
เขกปง
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนี่ไง
เร็วๆรีบทำภารกิจเร็วๆ
เอา
เรียบร้อยอ้าวแล้ว
<laughs> ยิงมั่วถูกด้วย <laughs> เดี๋ยวอะไรเนี่ยแกนี่
แกดูหน้าแกนี่ดิเห็นไหม
มันไม่เนียนเลยเนี่ยมันใส่วิกอ่ะ
มันใส่วิก
แกนี่ไก่
โอ้โห แกนี่ไก่
โอ้โหมัน
แกนี่ไก่
เป็นไก่
แกนี่ไก่ทอด
รอบหน้าฉันจะชนะให้ได้คอยดูชี
ทุกคนตอนนี้เรากำจัดหมีได้แล้วกำจัดแกนนี่ได้เหลือบอดี้ตัวเดียวนะครับเราต้องหาให้เจอที่เป็น
หาให้เจอนะ
My Best Bond
หาไม่เจอเขกปงอีกรอบ
เหมือนมันทำภารกิจตรงนี้ไปหรือเปล่า
ไปดิ
อุ้ย
ไปแล้ว
อุ้ยมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่ง
ไปแล้ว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 
นี่แหม ออกมานี่ไง
อะไร
เรียบร้อยแล้วครับเฮ้ยรอบนี้เราจะทำภารกิจทุกคนเฮ้ย
นี่รอบนี้
ได้เดี๋ยวแกได้ทำแน่ทำในนรกอ่ะ
นี่ป๊อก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 
เฮ้ยครั้งนี้เราวิ่งกันได้ทุกคนเห็นปะ
นี่แน่ นี่
มันวิ่งแล้วมันจับตัวยากอ่ะ
นี่ไง
ทุกคนเราต้องเนียนๆไว้
นี่ไง
เจอแล้วเจอ vision เจอ vision ไปไหนไปไหนไอตัวนี้ไอตัวนี้ไอตัวนี้
เอ้ยไม่
หนีหนี
ดี
หนีแล้ววิ่งเลยจุกไปจุก
ไปไหนแกนี่ไปไหน
ไอ้บ้าเอ้ยไม่จุกไอ้เหี้ยอยู่
จุกจุก
ตบหัวมันตบ
หลบอยู่ยังหลบอยู่
จุกอ่ะจุกจุก
หัวมัน ตบหัวมันแล้ว
หัวแล้วเร็วใครไปเลยนี่ทำวิชาตบมันเลยตบมันตบมัน
ได้ ใครอยู่ใกล้ตบมันได้นะ
นี่ไงตบหลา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 
เฮ้ย
ทุกคนทำภารกิจเร็ว
โดนโบ๊ะ ฉันจะบอกอะไรแกให้บอก vision มันขึ้นอยู่ตรงแกเลยยืนเนียนๆรู้ตัวเปล่า
นี่ไงล่ะ
โอ๊ย
ว้า
โอ๊ย
ยสมน้ำหน้า
โอ๊ยเวียนหัวไปไหนไปไหน vision ยังขึ้นอยู่ไปไหนแล้วไปไหนแล้วเอ้ย vision มันขึ้น
ขี้อยู่ไม่เห็นเหรอ
ว้ายวิชั่นนี่ไง
เอาโอเคงั้นขี้เสร็จก่อนแล้วค่อยออกมาเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะแกบ้า
ไปแล้ว
ไปไหน
โอ้โหเร็วหนีแล้วเจ้าต่อหนีแล้ว
จุกครับจุกจุกครับจุก
ไปไหนไปไหนแล้วไปไหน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 จุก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 
จุก เอาดิ เอาดิเอาดิ
จุกอ่ะโอ๊ย
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาดิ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 
นี่เอาดิเอาดิเดี๋ยวนะเอาเฮ้ย
มาดิมาดิแน่จริงก็จูให้ได้ดิ
เอาดิเอาดิจุกว้าย
นี่
เอาดิ เอาดิเอาดิ
ว้ายเจ้าหมี เหลือแกคนเดียวแล้ว
เอาละเหลือหมีสุดท้ายละเหลือหมีละหมีอยู่ไหน
มีไม่บอกหรอกมีไม่บอก
บอกหน่อยเดี๋ยวเลี้ยงไอติม
อ่ะจริงเปล่า
เออจริงจริงเดี๋ยวเลี้ยงติมเลี้ยงติมห้องน้ำ
หมีอยู่ในห้องน้ำ เลี้ยงด้วยนะไอติมด้วยใช่ใช่ใช่
เออเดี๋ยวเลี้ยงติมเลี้ยงติมห้องน้ำห้องน้ำไหนเอ่ย
เจอยังห้องน้ำอ่ะมีห้องน้ำไหม
มีแต่ไม่เจอหมีอ่ะ
ฮะนั้นห้องนอนมีไหมห้องนอน
ห้องนอนห้องนอนปกติหมีนอนในห้องน้ำเอ้ยไม่ใช่
เอ้ารู้ได้ยังไง
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่
ภารกิจเพิ่งช็อตตรงนี้ไอ้นี่มันเนียนจริง
อยู่ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละยิงเลย
อยู่ไหน
ยิงเลยยิงเลยตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ว้ายหาก็ไม่เจอชนะแกนี่
เฮ้ยตัวนี้ไม่วิ่ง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 ใช่วิ่ง
อุ้ย เจ้าหมีไม่
ยิงมั่วยังโดน
ไง
ฉันยิงมั่วเห็นแกวิ่งวิ่งอะไรยิง
ทุกคนเราอย่าไปเล่นกับมันดีกว่าหนีดีกว่า
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวดิ
เจ้าหมีแล้วมานี่มานี่แล้วขึ้นน้ำพุแล้ว
ไปแล้วขึ้นน้ำพุแล้วปีนปีนปีน
ปีนเร็วปีนน้ำพุ
ปีนปีนไม่เล่นกับมันแล้วไม่เล่นกับ
ปีนเนี่ย ขี้โกงขี้
ไม่เล่นไม่
มันแล้วไปแล้ว
โกง
เล่นไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
หนีแล้วหนีกูมาหนี
ดีดีดี